โลวัสกายอยู่กับผมเจค Bonball นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship นั่นเองนะ ก็ในเกม Modern Warship วันนี้จะแนะนำเรือใหม่นะครับ ก็คือเจ้า CN Type 956E HANGZHOU สำหรับเจ้าหางโจลำนี้นะครับ เป็นเรือที่ต่อมาเหมือนคล้ายเรือ RF Admiral Ushakov เลยของจีน เจ้าลำนี้เนี่ยเป็น Destroyer ของจีนณปัจจุบันก็ยังมีการใช้งานอยู่นะสำหรับเจ้านี่มีปืนข้างหน้า 2 กระบอกเห็นไหมข้างหลังข้างหน้ากระบอกข้างหลังกระบอกฮะซึ่งดูเท่มากนะครับโอเค เดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบกับอูชาคอฟกันว่าเจ้านี่เนี่ยมีความแตกต่างทางด้านลักษณะยังไงบ้าง แล้วก็อาวุธนะฮะมาดู status คร่าวๆของเจ้าหางโจกันก่อนเลยแล้วกันสำหรับ CN Type 956 หางโจเนี่ยความแข็งแรงหรือว่าเลือดมันเนี่ยอยู่ที่ 448,500 นะครับแล้วก็ความเร็วอยู่ที่ 23.2 นอตความคล่องแคล่วเจ้านี่ดูการเลี้ยวฮะจะอยู่ที่ 10.4 แล้วก็พิสัยเรดาร์แค่ 8 กิโลเมตรเท่านั้น โซน่าของเจ้านี่ไปได้ไกลถึง 3.2 กิโลนะ ซึ่งใช้ตรวจจับใต้น้ำเป็นเรือลาดตระเวนชั้นดีนะปัจจุบัน รูปทรงลักษณะเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนให้ทันสมัยตามยุคตามสมัยนะฮะ ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องเท่แน่ๆ ก็เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกับเจ้าหางโจกัน ส่วนอาวุธของเจ้าอูชาคอฟนะครับ เราไปชี้ชัดกันเลยนะฮะ เจ้านี่จะมี missile ทั้งหมดเนี่ย3 burst นะครับ2 burst 1ปุ่มกด1 burst 1ปุ่มกด แล้วก็ปืนใหญ่หน้าหลัง 2 กระบอกตอร์ปิโดออกได้ 3 ลูกนะครับ มีเฮลิคอปเตอร์ 1 จุด แล้วก็มี autogun 2 ป้อมนะครับ แล้วก็มีปืนต่อต้านอากาศยานเนี่ย3ป้อมสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วก็มีต่อต้านอากาศยานเป็น HHQ อีก 1 ชุด ชุดหนึ่งมี 2 ลูกนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเฟียวแน่ๆ โอเค เรามาเปรียบเทียบกันจะเห็นว่าความต่างของชั้นนะฮะ3ส่วน4นะฮะ เจ้า CN Type 956 หางโจเนี่ยต่างกับเจ้าอุชาคอฟเนี่ยก็คือ 3 ใน 4 ส่วนเลยนะ ก็คือเจ้านี่ยาวไม่ถึงอุชาคอฟนะครับ ทั้งที่ status หน้าเกมเนี่ยเท่ากันเลยนะ แถมเจ้าหางโจมีความกว้างกว่า 1 เมตรด้วยนะฮะ เป็น 17 เมตร ซึ่งเดี๋ยวรอเขาปรับเปลี่ยนข้อมูลในเกมอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวตรงนี้นะครับผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆ ก็คือเจ้าอูชาคอฟเนี่ย status เหมือนของเจ้าหางโจเป๊ะเลยนะครับ เราไปดู status ของเจ้าอูชาคอฟบ้างฮะสำหรับอูชาคอฟนะฮะ status จะต่างจากเจ้าหางโจอยู่นิดหน่อยนะครับ มาดู status ของอูชาคอฟบ้าง เพราะมันเป็นเรือประเภทเดียวกันเลย เรือแบบเดียวกันแปลนเดียวกันเลยสำหรับอูชาคอฟเนี่ยก็คือเลือดของมันอยู่ที่ 448,500 แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ 23.5 นอตครับ แล้วก็ความคล่องแคล่วอยู่ 9.1 ส่วนพิสัยเรดาร์อยู่ที่ 9.6 กิโล แล้วก็โซน่าอยู่ 2.8 นะฮะซึ่งสังเกตได้ว่ามันไม่ได้ต่างกันเยอะมากนะฮะ สังเกตเนาะมันไม่ต่างกันเยอะมากทำให้เจ้าเรือเนี่ยมีความแตกต่างแค่รูปทรงเท่านั้นเอง แล้วก็อาวุธป้องกัน แล้วก็ปืนระเบิด เพราะว่าอูชาคอฟมีปืนระเบิด 2 burst ปืนใหญ่ 2 burst แล้วก็ missile 2 burst นะฮะ แต่เจ้าหางโจเนี่ยมีเป็นปืนใหญ่ 2 burst missile 3 burst แล้วก็ตอร์ปิโด 3 burst นะฮะ ซึ่งเอาตรงนั้นมาทดแทนกันได้ แต่ข้อดีของหางโจคืออย่าลืมนะฮะว่ามันบวกทอง 20% แล้วก็บวกเงิน 20%เราไปลองเล่นออนไลน์กันดีกว่าว่าเจ้าหางโจกับเจ้าอูชาคอฟเนี่ยมีความแตกต่างยังไงนะฮะ ไปดูกันครับให้ลุย เป้าหมายของเราคือเบลกรอสต้องจัดการให้ได้เราน่าจะโดนเล็งได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องหามุมดิเฮ้ยนั่นอะไร นั่นหรือเปล่า โอ้ยอาซูแลนว่ะ ชื่อน่าฆ่ามากเห็นศัตรูไหมเอาเห็นแล้วเห็นแล้ว yamato ด้วย เอาไปแดก เอ้ยอาซูแลนเหรออาซูแลนอ่ะอาซูแลนอ่ะอาซูแลนอ่ะฮะ เราเดินหน้าลุยต่อให้อย่าไปช้า โอ้ย X51 ว่ะ X51 ว่ะ X51 ว่ะ รับตอร์ปิโดแทนเพื่อนมาล่ะ รักเพื่อนรักตอร์ปิโดแทนเพื่อนไหม ถามแค่นี้แหละถามแค่นี้แหละ yamato ถามแค่นี้แหละ เบลกรอสหาคิงอาเธอร์ ไปเลยลูกไปสู่ความเมืองว้างไกลโพ้น อ้าวซีวีอยู่ผิวน้ำคนเดียวอย่างนี้เรียบร้อยดีครับ เรียบร้อยดีครับ ยังไงอะเรายังไงอะ ยิงใส่ไปดิยิงใส่ไปดิ มันเน้นมัน เน้นมัน ยิงใส่ไปดิโหโคตรมันบอกเลยว่าโคตรมัน ลำนี้ยิงมันจริงเก็ตลิงเนี่ย เกือบขิดนะฮะเมื่อกี้เหลือเลือด 50,000 อ่ะ <laughs> เลือดไม่พอจ่ายจริงเดสจอยเออร์เนี่ย ยิ่งเป็นลำนี้ด้วยนะ โอ้โหยิงยงมัน ยิงทะลุเกาะไปเลย นี่ยังไม่รู้ว่าเรามานะครับแต่เบลกรอสก็คือโหดนะยังโหดเหมือนเดิมไม่ได้ถูก nerf อะไรมากมายนะฮะถูก nerf แค่ตอร์ปิโดเท่านั้นเอง ดีว่าตอเราเร็วนะ ถ้าตอเราช้านี่เราไม่ได้กินเขาอุ้ยเขาหายไปแล้วอ่ะ โดนแค่ลูกเดียวเอง เขาน่าจะขิดแหละทำไปล้านกว่าฮะ โอ้ แคนนอนไหม เย่ โอ้ฝั่งนู้นบอทหนึ่งวะน่าสงสารจังเอามาทำให้เกมมันจบไวขึ้นนะพวกนายจะได้ไม่ต้องทรมาน ดีไหมดีแหละ ว้าว เสร็จเราเลย ตาย รีเชน missouri เหรอ missouri เหรอฮะ missouri เหรอฮะ missouri เหรอฮะ missouri บอ missouri บอ หูจักบอหูจักบอหูจักบอ missouri บอบอบอล่ะบอล่ะ โอ้โหเยอะเยอะเยอะไม่ใช่ที่เราคิด เยอะเยอะ โอ้โหกูโดนเยอะ อ้าวกูนำหน้าอีกแล้วกูบอกอย่านำหน้า <laughs> โอ้โหเพื่อนอยู่ข้างหลัง3ตัวเอ้ย3คน ที่เหลือฝากด้วยแล้วกันโอ้โหลุยกันเลยฮะตานี่5คนได้มันแน่จุดยุทธศาสตร์เราจะอยู่ตรงกลางนะฮะกลางซ้ายอย่าไปกลางขวาถ้ากลางซ้ายเนี่ยเราจะได้ยิงแบบทีละลายเลยนะปังปังปังเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการเข้าไปโจมตีศัตรูเรามีเจอร์ลออัลฟอร์ด2ลำนะฮะเรามาดูกันว่าอุ้ยมี FS Ocean Avenger ด้วยซึ่งมาแล้วมีไซ X51 Party X51 ยิงฉันเอ้ยแล้วมันยิงฉันได้ไงวะนายไม่รู้เหรอว่า AA เราแรงแค่ไหนอ่ะ <laughs> อู้แต่มันก็แรงเหมือนกันเนี่ย Hi เรียบร้อยครับขิดเรียบร้อยเขาก็ยังรักเราเหมือนเดิมนะพยายามจะมาคุยกับเรามายิงเราเราก็เดี๋ยวตอบสนองอุยจะขอเพื่อนรักเราเองรอเลยดีกว่า รู้เยอะอะเราอะรู้เยอะอะฮะ รู้เยอะอะฮะ เออ ฉันไม่โง่ซ้ำสองหรอก บอกเลย แม่งกดไม่ทัน เล่นหลังดีกว่าหลังเข้า กูรับคนเดียวไม่ไหวนะจริงๆ อูจะคอฟไม่มารับกับกูกูก็ไม่ไหวนะ เฮ้ย แล้วเพื่อนฉันไปไหนหมดโอ้โหเบลก็รอดมา โอ้โหเบลก็รอดมาอย่างงี้ ทีมฉันไปไหนหมดเนี่ย โอ้โหทุกทางทุกทาง ทุกทาง ฉันต้องหนีให้ได้ อย่างเอา กูหนีพ้นกูหนีพ้นท่องไว้กูหนีพ้น โอเคเราหนีพ้นนะฮะ ถึงเราจะมีน้อยแต่เราก็ 100% นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะฉีกไปซ้ายเพื่อหนี ลำนี้ก่อนเลยเพราะว่ามันจะต้องมาสวบเราแน่ๆ ใกล้มากแล้ว มันจะเอาเราให้ได้เลยว่ะ เอ้ยต้องไปชนทำไม เครื่องบินมาแล้ว โอ้โหเอาชีวิตรอดมากเลย survivor มากเลยฮะทุกคน sorry ซอด้วงซออู้ ดีนะว่า เรามีข้อดีตรงนี้นะครับ ก็คือ damage เครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย จะทำเราไม่ได้เพราะว่าจรวดเราแรงมาก ดูดิแรงมากจริงอะ แป๊บเดียวขิดได้เลยอ้าวสวัสดี เดี๋ยวรอฟอร์ดมาดูกันหน่อย กูมาเพื่ออย่างนี้แหละกูมาเพื่อทำลายมึงมาเพื่อทำลายมึง เสร็จชั้นเก็บหนึ่ง ผมเก็บไป1,400,000แล้วฮะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวผมจะกลับมารีเลือดชุดหนึ่งเพราะว่าต้องไปสู้กับเบลลอสต่อ ผมจะตีวงไปนะไม่สู้นะฮะ เพราะว่า ถ้าเราสู้เนี่ยเราอาจจะคิดได้เรามารีเลือดให้เสร็จก่อน ผมบอกเลยว่า regen ไม่ได้มาง่ายๆนะฮะถ้า ฝีมือผมมันถึงนะครับเพื่อนๆ มาเบลลอสอยู่ไหน พอจะจัดให้สาสมใจกันเลยทีเดียว ผมถูก spot แบบนี้หมายความว่ามันอยู่แถวๆนี้แหละ นี่ไง ว้าตอร์ปิโด ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ ผมว่าเดี๋ยวผมล่อมันตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันต้องมาชนผม เฮ้ยมันถอยอ่ะ มันถอยเพื่อนๆ ผมว่ามันดูจอเพื่อนอยู่แน่เลยเนี่ย ใช่ไหม ว่าเดี๋ยวผมถอยมันก็เลยถอยตาม แต่โซน่าฉันเห็นนายนะ โอ้เลือดฉันรีมาถึงขนาดนี้แล้ว วันนี้นะเพื่อน ไม่ได้ห่วงตอไหนเลยฮะ ห่วงตอลูกใหญ่มันนั่นเอง ทำไมมันถึงเห็นเราก่อนที่เราเห็นมันวะ ไปซะแล้ว เดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นฮะผมคิดว่ามันยังไงก็ต้องขึ้น มันหนีไม่ได้สุดชีวิตหรอก แล้วผมจะไปช่วยมันทันหรือเปล่ามันดำ5 นาทีเลยนะ อ๋อมันกะเอา CV ให้ได้นะฮะ เฮลิคอปเตอร์ไม่มีแล้วเหรอนายเรือมันช้ามากเลยนะข้อเสียของมันเนี่ย ตายไปซ้ายหนู มาเลยมาเลย ต้องเลือกแล้วจะเอาใครตอนนี้ นายต้องเลือกแล้วว่านายจะเอาใคร นายต้องเลือกแล้วว่านายจะเอาใคร I am coming I am coming <laughs> <laughs> นายต้องเลือกแล้วว่านายจะปกป้องตัวเองฮ่าแม่งรอดตายฮะไม่งั้นนะผมจะจัดเซตมันก่อนตายนะครับถ้าเมื่อกี้อาวุธไม่หมดนะนี่แหละครับความโหดของเจ้า CN Type 956 หางโจ <laughs> โหดดีว่ะมันดีมันดีฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เจ้าหางโจกับผม Bonball ด้วยนะฮะพบกันใหม่ทุกคนโชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ